สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคนค่ะ วัน พฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหน ถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นไปรับชมที่ สิบแปด ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ สิบแปด จะให้เด่นรอบเช้า เจ็ด และ หก เด่นรอบบ่าย หก และ ห้า รอบเช้ามา หนึ่งศูนย์หกหกสอง นะคะทุกคนเข้าคู่ ศูนย์หกหกศูนย์ นะคะทุกคน หกสอง ใจไม่ได้จับให้เนาะค่ะ รอบเช้าเลข หก มา สอง เด้งนะคะ รอบบ่ายหลุดพี่น้อง ใจให้เด่น หก และ ห้า นะคะทุกคนมา หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด มาเข้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ของรอบเช้านะคะทุกคน รอบบ่ายหลุดเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวัน สี่ กับ เก้า เข้าหรือไม่นะคะ เลขรอบเช้าหลุดรอบบ่ายมาเลข เก้า นะคะทุกคนค่ะ เอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่ สิบเก้า ใจก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ สี่ และ สาม เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ สี่ ค่ะทุกคน สี่ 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 ห้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สอง ค่ะทุกคนค่ะ สามนะคะ สาม สี่ สาม ห้า สาม ศูนย์ สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ ห้า และ สี่ นะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ ห้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า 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 หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า เก้า นะคะ สี่ ค่ะทุกคน สี่ ห้า สี่สี่ สี่สาม สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่เก้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะทุกคน สี่สามห้าสี่นะคะ ทุกคนวันนี้เลขสี่เบิ้ลถ้า เอฟ ซี ชอบเบิ้ลสี่สี่ก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลอยู่นะคะ ทุกคนเพราะว่าเลขซ้ำกันนะคะ มาดูนะคะสี่สามห้าสี่ สี่สี่ สี่ห้า สามสี่ สามห้านี่คือคู่ตัวเด่นนะคะ ห้ากับสี่รอบบ่ายห้าสาม สี่ห้า สี่สี่ สี่สามนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่ห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้าค่ะ เลขห้าและเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และสาม เด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็น ห้าสี่สี่ห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ เอฟ ซี ขา ติดคู่เด่นสี่ห้า เอ่อสี่สี่ห้าห้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่พี่น้องเจเวลพีทเอาแล้วแอดมินใจลอยแล้วนะคะทุกคน กินฮอดผู้บ่าวทั้งไหนเนาะพี่น้อง ติดคู่ตัวเด่นสี่ห้าห้าสี่นะคะทุกคนสามค่ะสามห้าห้าสามสามศูนย์ศูนย์สามนะคะทุกคนค่ะติดคู่ตัวเด่นสามห้าห้าสาม ห้ากับสี่รอบบ่ายและห้ากับศูนย์เป็นห้าห้าห้าศูนย์ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน สี่ค่ะสี่ห้าสี่ศูนย์ติดคู่ตัวเด่นสี่ห้าห้าสี่นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ ชอบก็สามารถตามได้ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันหมานสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ